สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Ford Ranger นะครับผมตัว Raptor นะครับตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับผมเป็นตัวรุ่น สามจุดศูนย์ วี หก นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมไม่รวมตัวป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนคืนเจ้าของเก่านะครับตัวไฟด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาให้ถึงสองดวงนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับแบบ แอล อี ดี ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวดอกยางนะครับผมแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผมล้อเป็นล้อของตัว ออกศูนย์ออกโรงงานของตัว Ford เลยนะครับผมลายรมดำหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับผมมีให้เรียบร้อยนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานะฮะเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวไฟนะครับด้านล่างนะครับผมสำหรับอ่า ส่องแสงสว่างนะครับผมในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็เบาะภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดสลับขีดกับสีแดงนะครับผมแล้วก็คาดผ้าหนังกลับผ้าอาคันทาร่ามาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆหล่อๆนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกนะครับผมปรับปิดเปิดปิดออโต้นะครับผมแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเลยนะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นตัวระบบ central lock นะฮะอ่ะตัวเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับผมแล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start นะครับหรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะฮะตัวคอนโซลภายในนะครับเป็นคุมโทนสีดำตัดสลับกับสีส้มแบบนี้นะครับผมหล่อเข้ากับตัวรถอย่างลงตัวเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็ด้านล่างถักลาย Raptor แบบนี้ให้เรียบร้อยนะคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผมมีเป็นตัวเทอร์โบนะสำหรับรอบต้นและสำหรับรอบปลายมานะครับผมถือว่าไม่ต้องรอรอบเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะฮะแรงม้าได้อยู่ถึงสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าเลยนะครับผมคือซื้อไปคันเดียวคือจบเลยครบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า เก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับทัชสกรีนนะฮะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับผมอ่า ด้านล่างเป็นตัว แอร์ระบบดิจิตอลนะครับผมปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับผมแล้วก็รู้สึกคันนี้เขาจะมีเป็นตัวระบบถอยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับผม auto start stop นะฮะตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะฮะอ่ะลืมบอกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นตัว Ford Ranger Raptor นะครับผมขับ สี่ สามจุดศูนย์ วี หก นะฮะมีตัวปุ่มปรับโฟตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็กุญแจนะครับคันนี้มีให้ถึง สอง ดอกแบบนี้เลยนะฮะออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะแล้วก็ตัวระบบเกียร์ออโต้แบบนี้นะฮะ ตัวหัวหมอนเขานะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถักลายคำว่า Raptor แบบนี้ให้เรียบร้อยนะถือว่าเป็นตัวกระบะนะครับผมใช้งานนะครับผมแล้วก็ถือว่าได้ค่อนอ่าช่วงล่างค่อนข้างที่จะนุ่มนวลด้วยนะครับผมแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆครบๆแบบนี้เลยนะฮะแอร์ด้านหลังห้องผู้โดยสารมีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รูหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผมตัวหัวชาร์จ ยู เอส บี Type A ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะเบาะด้านหลังมีเป็นตัวจุดวางแก้วน้ำหรือเป็นตัวจุดพักแขนให้เรียบร้อยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะสำหรับคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับอ่ะตัวสติกเกอร์สัญลักษณ์คำว่าตัว Raptor นะครับอ่ะไฟท้ายหล่อๆแบบนี้แบบ Full แอล อี ดี เลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับตรงไฟท้ายให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะฮะ กล้องด้านหลัง built-in ติดออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายกระบะนะฮะแบบผ่อนแรงแบบนี้เลยนะฮะ อ่าฝาท้ายกระบะแบบผ่อนแรงนะครับแล้วก็ตัวกระบะท้ายนะครับผมมีเป็นตัวจุดชาร์จไฟให้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะจุดชาร์จไฟนะครับผมมีให้เรียบร้อยถึงสองจุดเลยนะครับผมสำหรับกระบะท้ายด้านหลังนะครับผมเผื่อว่าใครจะไปแคมปิ้งได้นะครับผมอ่าจะประมาณนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับทาง Most Best Car นะครับผมเพียงแค่ราคาหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Raptor สามจุดศูนย์ โฟร์ Drive ขับ สี่ นะครับผมตัวเครื่อง วี หก นะครับผมคันนี้ปีรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาตั้งขายโปรโมชั่นพิเศษสุดเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับผมซื้อเงินสดคุยราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารอาชีพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมยังไงนะครับผมท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับเป็นตัว Ford Ranger Raptor คันนี้นะฮะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับผมขอฝากไว้พิจารณาอีกคันหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้มันก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ